สวัสดีครับวันนี้ผมก็เจอเด็กกระโปรงมาท้า2-1ครับท่านผู้ชมเขาเกมไป
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีไก่หนึ่งตัวกับไก่อีกหนึ่งตัวรวมกันเป็นสองตัวรวมกันเป็นสามตัว มาท้าหนึ่งหนึ่งกับเทพเจ้าอูไง พวกมันไม่รู้ซึ้งถึงความตาย เทพอูไงก็แสดงปาฏิหาริย์ล้มลงกองกับพื้นแล้วก็ลุกขึ้นมา
First blood.
แล้วก็นอนต่อเนื่องจากเขาอ่อนให้ศัตรู ทีนี้เทพอูไงแสดงปาฏิหาริย์เปิดแผ่นบาเรียเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็ได้ยิงสังหารศัตรูไปหนึ่งตัว เข้าหัวแต่ไม่โดนผม จังหวะนี้เทพอูได้ยิงตัวไปสองนัด ตายภายในสามนัด จังหวะนี้เป็นตาที่1บวก2รวมกันเป็น4เทพอูไงได้ใช้ท่าไม้ตายอันเด็ดเดี่ยว นอนไปกองกับพื้นแต่ไม่ได้ยืนท่านี้ทำให้ศัตรูเหลือใจตายเนื่องจากตายไวเกินไป จังหวะนี้เทพอูได้ยิงไป1เม็ดโดน10เม็ด แล้วก็เหลือ1ตัวเทพอูไงได้เดินและวิ่งเข้าไปอย่างช้าๆแต่รวดเร็ว ทันใดนั้นเทพอูได้ยิงปืนเข้าไป 2-3 นัดแต่โดนหัว18นัด แล้วก็ได้ล้มทั้งยืนเหมือนเดิม เอาล่ะต่อไปนี้เป็นตาที่2บวก8เทพอูไงได้ยิงเข้าตัวแต่โดนหัวและไม่ถูกกะโหลก ตัวสุดท้ายนี้ก็เหมือนกันเขาโดนยิงหัวแต่ไม่โดนกระบาลแล้วเขาก็ได้ซึ่งสงักล้มลง เอาล่ะต่อไปเป็นตาที่3บวก3รวมกันเป็น7เขาได้ยิงศัตรูภายใน1นัดบวก2นัดเป็น3แล้วก็ยิงศัตรูไปอีก13นัดแต่ไม่โดนสักกระบาล มาจังหวะนี้เขาก็ได้ยิงเข้าตัวแต่โดนหัวแล้วเขาก็ได้เต้นเยาะเย้ยศัตรู จังหวะนี้เขาก็เดินไปเล่นๆกะว่าจะยิงนกแต่ก็สะดุดหินตาย จังหวะนี้เขาได้ยิงเข้าหัวศัตรูแต่ไม่ตายเพราะว่าติดไอวอลเขายิงไป2เม็ดอีกครั้ง ถือขาเขาตายแต่เขาไม่ตาย เขาได้ฟื้นขึ้นมาอีกและได้จับปืนสั้นอันยาวเหยียดของเขา หวังว่าจะยิงระยะไกลแต่โดนขาแล้วก็ล้มลงตายกับพื้นแต่ก็ไม่ตาย แล้วเขาก็เก็บไปได้2ตัว ก็คือนกกับหมาจังหวะนี้เขาก็จะเจอศัตรูแล้ว ยิงเข้าหัวแต่โดนตัว จังหวะนี้เขาก็ได้ตั้งไอวอลอัน2อันแล้วก็ยิงศัตรูภายใน 2-3 เม็ดแต่ก็โดนหัวเหมือนเดิม แล้วศัตรูก็ไม่ตายก็เกิดใหม่อีกครั้งเอาล่ะตานี้เป็นตาที่40แล้ว เขาก็ได้ยิงตัวแต่โดนหัวอีกครั้ง แล้วก็ยิงตัวแต่ไม่โดนใครมาโดนตัวเองตาย แล้วก็เกิดใหม่อีกครั้ง เขาก็ได้ยิงตัวแต่โดนหัวยิงหัวแต่โดนตัว วันนี้เหลืออีกหนึ่งตัวเขาจะทำยังไง ปั้งเขาให้เขายิงอัดตัวแต่โดนหัว โอเคเขาก็ได้เต้นท่าไม่ตายอะไรก็ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ดี ทำดีได้ชั่วทำชั่วได้ดีทำดีได้ชั่วชั่วได้ดี ไม่รู้เหมือนกันผมแค่ทำดีแล้วได้ชั่ว